สอง อาหารช่วยลดความหิวก่อนไปฟังฝากกดติดตามกดหัวใจกดเม้นต์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่กระแตด้วยนะคะ เพื่อนๆเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ กาแฟกินแล้วข้าวกินแล้วแต่ทำไมยังรู้สึกหิวอยู่ ถ้าเคยลองฟังคลิปนี้ดูนะคะการที่เรากินแล้วรู้สึกหิวเป็นเพราะว่าร่างกายของเราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอโดยเฉพาะโปรตีนกับวิตามินเกลือแร่ถ้ารับไม่พอจะทำให้เรารู้สึกหิวบ่อยกินจุบจิบนะคะโปรตีนที่แนะนำก็คือหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมสมมติว่าเราหนักห้าสิบโลก็กินห้าสิบกรัมทุกวันนะคะส่วนวิตามินเกลือแร่หาได้จากผักและผลไม้เลือกผลไม้ที่ไม่หวานถ้าเป็นห้าสีได้ยิ่งดีเราจะได้รับวิตามินเกลือแร่ครบและได้สารต้านอนุมูลอิสระไปด้วยถ้าร่างกายได้รับทั้งโปรตีนและวิตามินเกลือแร่อย่างเพียงพอจะทำให้หิวน้อยลงอิ่มนานขึ้นเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาสอบถามพี่กระแตได้ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนค่ะ